สวัสดีปีใหม่นะครับอ่ะพอดีมี เอฟ ซี จากช่องฟ้านะครับขอสูตรพริกน้ำปลาอร่อยอร่อยนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาทำให้ดูนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ ผมจะใช้พริกจินดาแดงนะครับหกช้อนโต๊ะครับ นี่ จำสัดส่วนให้ดีนะครับ แล้วก็พริกจินดาเขียวครับ สี่ช้อนโต๊ะ หรือว่าจะเอาเท่ากันก็ได้นะครับแต่ถ้าจะเปลี่ยนเป็นพริกขี้หนูยิ่งดีนะครับอ่าพริกขี้หนูสวนเอาสีเขียวแต่จินดาแดงจำเป็นต้องเอาสีแดงนะครับพร้อมกับ หอมแดงนะครับหั่นให้เป็นลูกเต๋าเล็กๆนะครับ นี่ครับแบบนี้ครับอย่าหั่นแบนนะครับหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆอันนี้สองช้อนโต๊ะครับ แล้วก็กระเทียมครับกระเทียมก็หั่นเป็นลูกเต๋าเช่นเดียวกันครับนี่ครับ นี่หั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆแบบนี้ สองช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันครับ ส่วนเคล็ดลับจะอยู่ตรงนี้นะครับ สิ่งที่ทำให้น้ำปลาของท่านดำนะครับก็คือเมล็ดของพริกนะครับ นี่ครับ วิธีหั่นนะครับอย่าหั่นให้บางมากหรือว่าหนามากเกินไปนะครับหั่นให้พอดีแบบนี้นะครับ จากนั้นก็หากระชอนมาครับเทลงครับ เทปนกันเลย เอาเมล็ดของพริกออกให้หมด ให้เยอะมากที่สุดครับนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยก็เอาใส่ภาชนะเลยครับ กระเทียมหอมแดงใส่ลงไป หาซื้อน้ำปลายี่ห้อดีๆนะครับที่ไม่เค็มมากจนเกินไปครับผมเทลงไปเลยให้ท่วมเลยครับ ง่ายๆคนให้เข้ากันนะครับผมจะไม่ใส่ผงชูรสเพิ่มนะครับ บางคนก็อาจจะใส่ก็แล้วแต่ท่านนะครับ แต่สำหรับผมแล้วผมจะไม่ใส่นะครับผงชูรสจะไม่ใส่เลยจะใส่แค่น้ำปลาแค่นี้เองครับแล้วก็เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับหั่นมะนาวเป็นซีกแบบนี้ครับ อ่าถ้าเราทำเยอะเราก็ใส่เยอะนะครับแต่ปริมาณขนาดนี้ผมจะใส่แค่สองซีกนะครับ ไม่ต้องไปบีบน้ำมะนาวใส่นะครับเอาวางลงไปไว้เฉยๆนะครับ นี่แบบนี้ครับ มะนาวจะช่วยให้น้ำปลาไม่ดำไม่คล้ำนะครับหลังจากที่เราเอาเมล็ดของพริกออกเยอะๆแล้วนะครับ รับรองครับสูตรนี้น้ำปลาจะใสเป็นอาทิตย์เลยครับแล้วก็อร่อยแน่นอนครับ นี่ดูครับสีสันจะน่าทานแบบนี้เลย อ่ะโอเคนะครับท่านที่ขอมาก็คงเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าใครอยากได้สูตรอะไรต่อไปนะครับก็เม้นมาได้ครับถ้ามีเวลาผมก็จะรีบทำให้ดูแบบนี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามผมนะครับผมจะมีเมนูใหม่ๆมานำเสนอตลอดนะครับตลอดปีนี้ก็จะเหมือนเดิมครับผมจะคิดค้นเมนูใหม่ๆมานำเสนอต่อ เอฟ ซี ทุกท่านครับขอบคุณที่ติดตามครับ